สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางเก็บตกขบวนสุดท้ายกันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์โอ๋โกดัง งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งของอาจารย์มี 5 เข้าบนนะครับ ส่วนข้อมูลล่างหลุด งวดใหม่ของอาจารย์ให้มาแล้วครับ อาจารย์บอกว่าบน 53 ทุกท่าน บน 53 ล่าง 3 จัดไปครับ ใครรอแนวทางของอาจารย์ ใบแท้แน่นอนครับ 16/8/65 จัดไปทุกท่าน ต่อมาใบนี้เป็นแนวทางของแอสตาง 10 บนของอาจารย์ 3 สูตรด้วยกันนะครับ 2 ใบแรกแล้วก็ใบที่ 4 ใบนี้เป็นข้อมูลวิ่งบนของอาจารย์ให้วิ่ง 6 ตรงนี้อาจารย์จับมาให้เป็นแนวทางบอกว่า 10 บนชน 6 ทุกท่าน จะมาไหมรอลุ้นกันครับ แนวทางของแอสตาง ใครตามหา 10 ล่างตัวเดียวของอาจารย์ มาแล้วทุกท่าน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ ให้เลข 4 มานะครับ แต่ว่าหลุดไปอยู่ตำแหน่งหลักหน่วยทุกท่าน ก่อนหน้านั้นอาจารย์ให้ 5 นะครับเคยออก 53 2 งวดหลังสุดประมาณนี้ งวดใหม่ของอาจารย์ให้ 9 มาทุกท่าน 9 ตีเป็นเลขเด่นบนก็ได้ทุกท่าน ตามนี้นะครับ วันที่อยู่ด้านบน 16/8/65 10 ล่างแอสตาง ต่อมาครับชุดวัดดวงแนวทางของแอดคม ไปเร็วสักนิดนึงนะครับ ทุกท่านถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอเนาะ ชุดวัดดวงของอาจารย์ครับ 3 ตัว 817 2 ตัวก็ 1718 แล้วก็ 78 ครับ วันที่อยู่ตรงนี้ ชุดวัดดวงของแอดคม ต่อมาครับเป็นข้อมูลชุดเต็มล่างของเด็กตาก ตามที่เห็นครับชุดเต็มล่าง ถัดมาก็เป็นข้อมูลชุดเต็มบน ตามที่เห็นครับชุดเต็มบน ใบนี้เป็นแนวทางตำไทยของคุณไก่เจ้าพายุ 16/8/65 อาจารย์บอกว่าเด่นบน 5 กับ 0 ฟัน 5 เด่นล่าง 3 ชุด 3 ตัวครับ 5 3 0 2 ตัวตามที่เห็นทุกท่าน ก็จะมีชุดที่อาจารย์ติดดาวมาให้ครับมี 30 50 แล้วก็ 51 คุณไก่เจ้าพายุครับวุฒินันท์สอนศรี ต่อมาครับเป็นแนวทางของอาสมใจ 69 แนวทางงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าชุด 3 ตัวนะครับ 495 2 ตัวล่าง2 ตัวบนก็เข้า 94 95 ตรงนี้เป็นคู่โต๊ดนะครับ งวดก่อนประมาณนี้งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวามือทุกท่าน อุ้ยขออภัยครับ ชุดเด่นของอาจารย์ก็ 302 306 ชุดรอง 303 307 308 แคปหน้าจอไล่เรียงดูเพิ่มเติมได้ครับแอดสมใจ 69 ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของพี่หมื่น คู่เน้นของอาจารย์ 8338 คู่ฟัน 5885 คู่เด่น 1771 ครับ ต่อมาใบนี้เป็นแนวทางล่างของแอดเก้ ข้อมูลล่างของอาจารย์มี 51 แล้วก็ 91 ทุกท่าน เด่นที่ 51 นะครับ ตีตั๋วไปกลับด้วย ถัดมาก็เป็นข้อมูล 2 ตัวบน ตัวเด่นของอาจารย์ก็มี 16 17 18 ทุกท่าน ตัวรองก็ 2728 ต่อมาก็เป็นข้อมูลชุด 3 ตัวบน 3 ตัวบนของอาจารย์เด่น 3 ชุดบนนะครับ 316 317 318 ชุดรองก็ 416 417 418 ครับ อีกชุดหนึ่งครับชุดพิเศษ 2 ตัวบน อาจารย์ให้ 97 กับ 98 มาทุกท่าน แนวทางของแอดเก้ ต่อมาครับ ใบนี้เป็นแนวทางของแอดมาลีชุด 3 ตัวบน 2 ชุดทุกท่าน 438 กับ 762 ใบนี้จะเป็นข้อมูลล่างชุดเดียวของแอดยืนครับ 42 อาจารย์บอกว่าฟันล่างชุดเดียวทุกท่าน ตามนี้ครับ ต่อมาแนวทางของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ อาจารย์บอกว่าเสี่ยงโชคบนครับดูเหมือนว่าอาจารย์จะให้เด่น 6 กับ 7 ฟัน 6 เนาะ ชุด 2 ตัวบนของอาจารย์ครับ 6 7 6 2 5 7 แล้วก็ 4 7 อีก 2 ชุด 48 กับ 59 ทุกท่าน ต่อมาครับเลขฝันของเจนุกบารมีมหาเฮง08ครับทุกท่าน08ใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์คนเพชรครับคนเพชร ชุด3ตัวอยู่ส่วนตรงนี้ครับ มี913 782 706 2ตัวก็12 13 82แล้วก็06ทุกท่าน ขยับลงมาด้านล่างก็เป็นข้อมูลล่างครับเด่น5กับ8ชุดล่างก็51 52 82 83ใบนี้เป็นแนวทางของแอดย่ออินเตอร์สรุปบนทุกท่านสรุปบน วันที่อยู่ด้านบนเลยนะครับ 16/8 ตัวเด่นของอาจารย์ก็1กับ7ฟัน7ชุดที่อาจารย์วงกลมมาให้ครับมี71 77 171แล้วก็177ต่อมาก็เป็นข้อมูลล่างของอาจารย์ อาจารย์บอกว่าเด่น2กับ3ฟัน3ชุดที่อาจารย์วงกลมมาให้ก็มี32 36แล้วก็38ฟัน32รวยรวย ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดวิครับชุด3ตัว9 3 1 9 0 3 3 5 1 2ตัวบนล่างมี3 1 5 1 0 6แล้วก็08มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรีชุด2ตัว มี26 29 36 39 56 59 76แล้วก็79ต่อมาเป็นแนวทางของแอดเฟกครับข้อมูล3ตัวบนอยู่ด้านบน แล้วก็ข้อมูลล่างอยู่ด้านล่างทุกท่าน แคปหน้าจอไล่เรียงดูเพิ่มเติมได้นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดนุกนิกครับงวดที่ผ่านมา ของอาจารย์เข้าคู่โต๊ดทุกท่านมี59ตรงนี้ หวยออก594เนาะทุกท่านเนาะ594เลขชุด3ตัวก็เฉียดไปตรงนี้ครับ เลขวิ่งเข้า5งวดใหม่คือใบนี้16สิงหาคม เลขชุดของอาจารย์ครับบอกว่าวิ่งรูด4กับ5 2ตัวก็4 4 5 4 6 4 8 5 0 5 6 5 7 3ตัวอยู่ตรงนี้ ชุดฟันของอาจารย์ทุกท่าน40กับ51 ต่อมาครับ ใครรอแนวทางของแอดปิยพงศ์มาแล้วทุกท่านหรือว่าแอดปิยะแผน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าชุดเต็มนะครับมี49ใบนี้ผมก็ลงให้ทุกท่านหวยออก594เนาะ แล้วก็ข้อมูลวิ่งเล่นๆของอาจารย์ก็เข้า9นะครับ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วครับคือใบด้านบน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่านจัดไปครับใครรอแนวทางของอาจารย์ วิ่งเล่นๆของอาจารย์ครับ5กับ6ฟัน5ชุดเต็มของอาจารย์ก็อยู่ตรงกลางมี57 58 35 45แล้วก็05ชุดพิเศษ มี57กับ58ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของแอดปิยะแผน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด